With the shotgun, fire till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้อยู่กันใน Jump Force นะ ซึ่งผมมาเล่นแบบ Remote Play กับเพื่อนผมนั่นเองก็แนะนำตัวหน่อยครับ ผมพูดได้ไหมเนี่ยเฮ้ย อ่าช่างหัวมันแล้วกันนะ
พูดได้แต่เข้าไม่ได้
ฮะ
เอาใหม่ดิ ไปวันที่เครื่องเอาก็ได้
ขึ้นได้ไหมอันหนึ่งผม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 แก้ปัญหาบางอย่างก่อน เดี๋ยวผมไปต้องไป
ระเบิดคอมทิ้งเลย
โอเคอันนึงโอ้ย ใช้เมาส์ โน้ตบุ๊กที่เสียบ ยู เอส บี มันโคตรน้อยเลยผมต้องใช้แบบ อ่าเมาส์แพด เนาะ ว่าชื่อไม่ขึ้นอ่ะ
ตืดตืด นะ ทีมกำลังเชื่อมต่อกับบัญชี
เอาเป็นว่าผมเลือกตัวก่อนแล้วกัน
ตำนานผีพงไพร
จะเอา ที่ผมไป
ทำไมวะ
อ่าเราจะเราจะไม่
ตำนานผีพง
เราจะไม่ดูตัวกันนะ ลืมไปต้องให้เขากดนี่ว่า
ดูไม่ดูไงก็ดูตรงตัวมึงไง เลือกตัวสื่อแล้ว
ไม่เห็นคือว่านายออนไลน์
จริงเหรอ
เออเออขึ้นแล้ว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 
จริงเหรอ
เกลียดรีคอมนะ
ตืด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 
ได้ไหมเอ่ย
ไปมาก่อน
เจอไปแล้ว เห็นไหม เออนี่ไงเข้าแล้วละ
ตืดตืด
เดี๋ยวผมเริ่มต้นนานหน่อยแต่ไม่เป็นไร
แต่เกมมัน โดนเราตกอย่างนั้นเลย
กดได้ไหมเนี่ย
ได้แล้ว
เออโอเคอันนี้ผมไม่ได้ใช้ โอ บี เอส อัดนะผมใช้ NVIDIA อัดเลยเพราะว่า เนื่องจากว่านะมันมีปัญหาแบบปัญหาโคตรใหญ่ก็คือ โอ บี เอส ผมเนี่ยเล่นเกมหนักๆปุ๊บเครื่องจะระเบิด แบบมันแหลกมากเลย Jump Force เมื่อกี้คือผมเลยเอา NVIDIA อัดแล้วกันแล้วเดี๋ยวแบบตัดตรงตัดต่ออะไรไว้ทีหลังเลยคือจริงๆก็ถนัด โอ บี เอส มากกว่าแหละอันนี้มาอัดด้วย NVIDIA ครั้งแรกเลย อ่าผมหลับตาแล้วกัน
อือฮึ เรียบร้อยเสร็จละ
เดี๋ยวนะเราจะแข่งกันแบบ
อือฮึ
สามสามเอ่อ สามในสองครับผมไอ้สองในสามดิ
ตามตาถึงแม้มันจะตกอย่างรวดเร็วก็ตาม
นะ โอ้ วันหนอ อัลต้าแล้วก็เออแล้วก็นิบุระเคนชิน
มันคือนกกระเสียนเขียนอ่านอย่าเรียกด้วยชื่อทางการเข้าใจไหม
นี่ชื่อท่าอะไรพวกนายแบบดัดแปลงเรื่อย
มันไม่มงคล มันต้องเชื่อว่านกกระเสียนเขียนอ่าน
ๆมาตอนนี้
เชื่อความสุดยอดของกรแน่ว่า
มา
เชี่ยไม่มีเลดบีนี่ว่า
เดี๋ยวเราก็รู้ว่าเราถึงจะเล่นยังไง มาเร็ว อีโต้ เดี๋ยวจะซีฟอนดูโฮ
โน่น
โอ้ยเสร็จแล้ว
โอโน่
เย้ย นี่สองคน
โอ้วายวาย
ไอ้ผมจัดมาผิดเดี๋ยวผมจัดมาผิดดีวะ เดี๋ยวฟีเซอร์ต้องมาหลังสุดเดี๋ยวผมลืม เฮ้ยจับเหรอ นี่ไม่ต้อง
โอ้ เอ้ยและกอดตัวโง่โง่
อัตต้าเหรอ
อุ้ย Jesus
เฮ้ย เย้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีทาง
ย่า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  ว่าเป็นแปลงร่างเหรอจริงจังจริงจังเรา เราจริงจังดิเราแปลงร่างเหรอ
มาดีมาดี อืม
เฮ้ยรีบเกินรีบเกิน
ได้เหรอไม่ต้อง
อ๋อไม่อันติไม่ได้แล้วมีคนละเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไหวแล้วนะวิชาแล้วก็เสียดเขียนอาจจะไม่ยอมแพ้นาย
เฮ้ยเฮ้ย นี่
อาจีสัส
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเกมผมไม่มาเกมผมไม่มาเฮ้ย
โอ้
お待たせ。
ไม
สาม่เออ
โอ้ตัวที่เก่งที่สุดของเราไม่นะ
เกือบตาย เกือบเกือบ ช้าก่อนไหม เฮ้ยโอ้มันจะพี่ตั้มมันจะพี่ตั้มมันจะพี่ตั้ม
โอ้ ไม่เชี่ยได้เหรอวะ
ท้อง มีสับ
กูได้เลย
แถมที่คือบอลดู
เชี่ยหวาแรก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 
เอ้ยผมไม่เตะ อยู่โอกิ เอาดิ
เอาอะ
อยู่ดีมันอยู่ดีมันเปิดอันตีเข้า เออผมรอดแล้วผมรอดแล้วนี่
Jesus
แปม
มึงเนี่ย
เอา
เอ้า
เอามีคนเสียเกียรติฟรีคนหนึ่ง
ไม่ ช่างแม่ง ขออีกสักรอบดิ
แปลงร่างบ้างดี
อย่า ได้เหรอวะเฮ้ย
ดูอยู่โอ้ย
ไม่จริงมันทันหรอ
จีดาทับเส้นไหนเส้นไปค่อย โอ้ตาสองก็เสร็จผม
เห็นว่าแค่เดียวมามันรอเรามันแค่ น้ำจิ้มไงใช่มันแค่น้ำจิ้ม
อ๋อมันคือน้ำจิ้มมันคือน้ำจิ้ม ไม่ต้องเข้าครับไม่ต้องเข้าครับเอาจริงผมจับเซตผิดนะแน่จริง
เหนียวไงนั่งคิดไป
คือจริงๆอ่ะฟรีเซอร์มันมันมันต้องอยู่ต่อจากเนี่ยเอเนี่ยไอ โซโลอ่ะ เออสวัสดีละ เฮ้ยนี่ก็สแปม
ไอ้เชี่ยนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย ต้องกูลืมกด skill อะ
โดนควักเลือดควักเลือด บุดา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 
ไม่นะมันไม่รู้ได้มันต้องมีประโยชน์
จะแปลงละเฮ้ยเกิดเกียร์เหรอ
ทำไมชอบแปลงร่างแอสไอวะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมิน จับแย่แล้วแย่แล้วโอ้เอา
เอาเชี่ยโอ้
โอ้จานตีไม่ทันเว้ย
น่าเกลียดเกินน่าเกลียดเกินน่าเกลียดเกิน
เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
แน่นอน
เป็นยังไง
มันแปลงร่าง
อ้าวเจอคนแปลงร่าง
ครับ
ไม่ไม่ไม่มันอาถรรพ์เกินไม่เราเราอ่อนให้มันเกินไปไหม
เอง
อ๋อเป็นไงอ่ะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
โหลนะโหลาดา ตาแรกฝึกไปสามศูนย์
ไม่ไม่ตาแรกเราเราเลือกก่อนมาไหมเราเลือกก่อนมามันเป็นแบบ
อ๋อก่อนก่อนแล้วเล่นเอาเอาเคนชินมาด้วย
คุณได้มีข้ออ้างเลยอ่ะ
มันเอาเคนชินมาด้วย
ไม่ไม่ตาที่สองมึงเจอกูแน่
มามามาอีกสองตาตาต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้สองศูนย์โจเมื่อวานฝึกมาอย่างเชี่ยวชาญ
ตบยับอ่ะ
นะหลับตานะกล้วย เดี๋ยวตัวอะไรดีวะตอนนี้ นี่ผมเล่นอะไรดีวะ นี่ดีกว่าไหม ตัวนี้นั่งฝึกมาเมื่อวานฝึกจนฝึกจนเซียนละ ตัวนึงเป็นนี่แล้วกันมาตาได้ ตาไหนแล้วเนี่ยเลือกดิ
มาแล้วเหรอ
เลือกตาตาไม่รู้
เอาไงดีวะแบบขอสามศูนย์แล้วกันนะเอา
สามศูนย์หนอเอาเอาจริงหนอ
อืม คือแบบ เออเออ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นะ โอ้โหว่ะเฮ้ยพิโกโล assist เหมือนกัน
ตัวมันดีตัวมันดี
ว่ามันดีเหรอแอมัน assist ดีอะพิโกโลวีเซอร์อะ แล้วก็ดีโอ
ไม่รู้ดิ
ข้างบนเขาเงียบเกินรับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เขาไม่ได้เล่นอาร์
เงียบไปหมดเลย
บีหกเหรอ
อ้าวเขาเขาดีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็จบแล้วแล้วก็รอพี่ชี่มา
เนี่ยเขาแบบ เขาไม่มีหนังอย่างโง่เลย
มาคลิปไปชาร์จก่อนนะ
นายแพ้แล้วบาอูนะจริงปะนายแพ้แล้ว
ได้แล้ว เฮ้ย อันนี้
ดูได้ไงวะ
เดี๋ยวจริงๆคนกดเคาน์เตอร์อ่ะเมื่อกี้
เรื่องของนาย
ไปมา
พี่ชี่มาแล้วบอกนะ
เฮ้ยอย่าย้ายมาช่องนี้กันหมดเราอัดคลิปอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้นายเงียบอ่ะ
ยิงทนงของคนดังไงแหละโอ้
เฮ้ย จะจะโปรโมทให้ไม่โปรโมทแล้วโอ้
โอ้โหชอบตัวเองเลย
โอ้ยกดผิดท่า เออสวย
โอ้โห
รู้ไหมเป้าหมายหลักในการทำ YouTube คืออะไร
คือ
ดังกว่าด็อกเตอร์เอ้ยลืมลืมลืมอย่าพูดไม่พูดไม่พูด
ไอ้เวอีกแล้วไอ้ช่วงลืมตัวเดี๋ยวแต่ไรแล้ว อะไรอะไรใครจะสามศูนย์ใคร
แต่ถ้าเกิดเราดังกว่าเขาก็คือเราต้องแบบว่าไลค์ทีนึงยอดวิวมากกว่าสิบวิวนะแสดงว่าเราดังกว่าเขา
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครบอกเอา
ว่าใครนะ เฮ้ยไม่จริง
โอ้โอ้
อะไร
ใครจะสามศูนย์ใครจะสามศูนย์
เอาหมายถึงสามศูนย์แบบ ตาหน้าไงสามศูนย์น่ะ
อ๋อตาล่าตาล่าคงไม่มีแล้วล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีตัวผู้หญิงมาก็พลาดแล้วล่ะ
เฮ้ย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 เล่นงี้เลยเหรอ เฮ้ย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 
โคตรอุบาท โคตรทุเรศ
เฮ้ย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 
โคตรทุเรศเลย
โอ้จีสัส
เฮ้ยผิดแผนว่ะ เฮ้ยโดนว่ะ เฮ้ยสวนสวนเราได้เริ่มผิดได้ครั้งแรกผมเปิดผิดจังหวะเอง แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะ หมาการโคตาโพ เบียเบลจำมืดอุทอนช็อตโต ไม่ได้ว่ะ ตัวโกงโกง โอ้ยเอ้ยพลาดพลาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่มีเกียร์นะ เฮ้ยคอมโบเอาเอาเป็นคนคอมโบบ้านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจำมือ ดูทอนช็อตโต้ เดี๋ยวจำมือดูทอนช็อตโต้ การตีต้องตอนนี้นะกล้วยเดี๋ยวจะไม่ได้เปิดแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม ไอ้ถ้าเราอันตีนายก็จะตายเลยเดี๋ยวบอกเลย
เอากลัว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวจับมือหมูทอนช็อตโต้
โอ้จำช็อตเฉย
ไม่ค่อยตึงเลยไม่ค่อยตึงอ้าอีกแล้ว ลืมลืม
โดนเหรอวะ
อ้าวอ้าวอ้าวมีคนมีคนกำลังจะตายเฮ้ยไปไปไป
โอ้โห
ใครตายครับใครตายใครตายใครตาย จับดีนะ
เกือบแล้ว
จับดีนะ มันแค่เกือบครับลุง
ฝีมือตกปะเนี่ย
ถ้าพวกเราไม่ทำคลิปแท็บเหรอ
มีคนฝีมือตกปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
พวกเราไม่ทำคลิปแท็บเหรอ
ไม่อะ
คือไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไลฟ์ไลฟ์เล่นคิงดอมรีบอยเลยเหรอวันหลัง
เฮ้ยท้องนี่เฮ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยเกิดเกิด
อ่าฮะฮะ
เฮ้ยมันไม่คอมโบขี้รัวหน่อยเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยมีคนเล่นพิโกโลด้วยเหรอเดี๋ยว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 
อ้าวเตี้ยมัน
เออตัดทัน
มันต้องเดี่ยววะ
อะไรอะไรอะไรเราอะไรอะเราอะ
ไอ้เหี้ย
ไอเกมมันไม่ตึงอย่างที่คิดเลยวะ
อืม
ชิวมากเลยเนี่ยชิวมากเลย
หน้ากากไง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวจำดิ
ไม่ได้เหรอวะ
ไม่มี
เป็นทูสับโบ
อยากไปทำแบบ
อะไรหลบใครหลบใคร
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้จะหลบเลย
เออ
เฮ้ย
เอ้าแต่วะ
มันง่ายอย่างนี้วะไอ้ไอ้
อะไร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 
โอ้โห
อะไรอะไร เป็นเขา
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอไม่เก่งแต่ว่าเราอะ
อะไรนะน้อง
やるじゃねえか
มึงสามพันได้ไงวะถามจริง
ได้เวลาปิดเกม เบรเดสโปมา เมื่อวานอย่างเชี่ยวชาญ
ฝึกได้เหรอ
ได้ดิเมื่อวานหาตัวร้องกัน
อ๋อฝึกมาเมื่อวานนะ
การเซ
ไม่เป็นไร ก็ไม่ตาย
โอ้โหครึ่งหลอด easy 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 เฮ้ย กำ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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอสเก็บไม่ติด เฮ้ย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 
หลอดอันนี้หมดหลอดอะบาอุ่น
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบหมด อีกสักรอบดีป่ะอีกสักรอบดีป่ะไป เฮ้ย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 หลบหลบหลบเฮ้ยไม่ไม่ไม่ไม
นี่ไงบอกปิดเกมโว้มันอยู่ในการคำนวณของเราหมดแล้ว
่ โอ้
ทุกอย่างมันประมวลผลมาอย่างดี
โอ้ เฮ้ยโมโหโมโหมากๆ เหลือเซตอะไรอีกวะเมื่อวานเมื่อวานลองไปสองเซตเอง หลับตานะครับหลับตานะครับ
ได้ได้ได้
เล่นอะไรดีวะ เอาตัวนี้ก็ฝึกมาลองเล่นกันนะตัวนี้ก็ได้ มามามา เลือกเซตมั่วเกมมิ่งคิด
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วตาไหน
โอ้เราจะบอกว่าเราอ่อนให้มานานแล้วคือแบบ นายเจอแน่ ไม่มีทางที่นายจะชนะตัวพวกนี้ได้เราฝึกมันเป็นอย่างดี
มามามา
เลือกเสร็จแล้วเลือกเสร็จแล้ว
แล้วอ๋อโอ้ไวจังไวจัง มีตัวยิงปืนตัวหนึ่ง
เพราะว่าเราฝึกมาเป็นอย่างดียังไงล่ะ
<laughs> บาน โอ้เล่นแต่ตัวองโกงไงนี่
เราบอกแล้วสองตาแหละ นายคิดว่า easy เพราะอะไรล่ะปาอูน เพราะเกมนี้มัน pay to win ยังไงล่ะ
เกมกระจอกโอ้ โอ้ pay to win ว่าโอ้เกินไม่ pay to win ไม่ใช่นะ นี่นี่ Remote Play นั่นที่ไอดีตัวเอง ไม่น่าซื้อรอมาเลยจริงๆ ขายให้ภูมิ
ไอ้ภูมิมาเล่นกันเปล่าว่างยัง
เจอเกมเจอไข่กล้วย
ยังเนี่ยเราจบปาอูนไม่ได้หรอก
อีกนานไหม
ยูเซน
ไม่ไม่เพราะเดี๋ยวเรากดแค่เรดิโอนะท่าเดียวมันก็ตายละ
จับ
ฮัลโหล
ไม่ได้กลับมาว่ะ ยากแล้วว่ะตอนนี้ยากแล้วว่ะ
อีกนานไหม อีกนานไหมครับ
ไม่เล่นหรอกน้องเกษียณอะ
สามีมาลูก
ซาบีวารุอะไรครับซาบีวารุอะไร
นี่ไปดูวินตรงนี้จบตาที่แล้วดีกว่าไม่น่าไม่น่าออกมือให้มันเลยตัวนี้ได้ไหมวะ
นายทำไม่ได้ไง
ภูมินายวันหลังนายไม่ต้องอ้างว่าออมมือหรอกนายนายแค่กระจอกเอง ใช่ไหมคุณกล้วย
ใช่เห็นด้วยครับเห็นด้วยเห็นด้วยสุดๆเนี่ยมาโยน
เออ
กดมั่วเกมมิ่งเกียร์นี่ซาบิมาลู
เกมเนี่ย
นิ่งไปแล้วตาม
ก็แบบอืมเราบอกแล้วมันมันนายนายเห็นไหมทำไมมันไม่ตึงอูน
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยตาที่เราได้ลองไปย้อนคลิปแล้วนะลองเออลองไปย้อนคลิปเลย รู้มาลาย
ทำไมอ่ะ
สเต็ปมาว่ะ
นายคิดว่าแบบที่มันไม่ตึงเพราะอะไรเหรอบาอูน โอ้ชีส
โอ้โหเมื่อกี้เสียงพูดว่าอะไรกี้แล้วเสียงอะไรก็หายอะ
ใช่เหรอ
ใช่แบบกี้เสียงหายอะ
เออแบบแบบอย่างเงี้ย
ได้ตาเคาน์เตอร์รูมแล้วโว้ย
แบบ ไอ้ภูมิแบบแบบ
เฮ้ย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 
แบบเนี้ยภูมิ ป้า
รู้มาดิรู้มาดิ
อ๋อโอเคโอเค
แน่จริงก็รู้มาดิ ไอ้แท็กว่ะ โอ้ยโอ้ยเยอะเฮ้ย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 
อะไรอะไรให้รู้อ่ะรู้แล้วเมื่อกี้เห็นเปล่า เฮ้ยเชียเชียเชีย
โรล่า
ใจเย็นใจเย็น
แปลงร่างคู่ไง
กดผิดชิบหายละ โนโนโน
บังไข่โซโอซาบิมารุ
เราเชื่อว่าเราไม่ตายเราเชื่อว่าเราไม่ตายใช่ไหมเกม
โอโรจิ
เกมบอกเราที่เกม เฮ้ยภาพโหดร้ายไม่เหมาะกับวัยเด็กนิสัยไม่ดีเลย
โอ้ ซาบิมารุ ไม่ตายโอ้โหโคตรเบาเลยเลนจีโอ
แม่ฝึกตัวนี้มาทำไมวะคุณ
ไอ้จริงก็แกมมาไนมาดิ
ได้เลย
หัวไม่สแปมหัวไม่สแปมได้ด้วยโอ้โห
อืมแกมาไหน ใครคิดว่ายังไงอ่ะ
เกิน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 ไอ้กล้วยเกิน
เอ้ยเชี่ย
โอ้โห
เฮ้ยครั้งนี้เขารู้อะ
เฮ้ยมีงี้ อามุยชูริเกน ไม่อะไรเนี่ย ใส่ใส่ใส่ท่าเคาน์เตอร์วะเนี่ย
มันทะลุกลางก็เลยเคาน์เตอร์ไม่ได้เปล่า
ดาเมจทะลุกาดทั้งทีมเลยนะ สามีมาลือ
อุ้ยเชี่ย
ตอนนี้ไม่ easy แล้วว่ะตัวโกงหมดแล้วอ่ะ สามี
เอ็นของราชาแห่งมด
เกมอีกแล้ว แบมแบมเกิน
เชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่มี
หาลิงกัน
เราเชื่อว่านายจะกดไลคิริเอ้ยไม่ใช่
เสร็จเรา
ไม่ใช่ดิ ยาเมโร อี อี
เสร็จเรา
อี
กับวุ้ยไล่กิลิโอ้โห damage โอ้โหโอ้โห damage โอ้ my god
ตัวเดียวทำไมเราเบาอ่ะ
มันเป่างี้วะ เฮ้ยตาตากิริมาละ ถือเรื่องกัน แล้วคิดไปคิดมา ดาบปัญญาดาบปกติอะดาบอะไรมันจะชนะล่ะ
ว้าวว้าวว้าว
บังใคร ไอ้นี่ก็แบกลากบ่อยแต่ว่า สามีมาลู เล่นจี
ปะโท
เล่นจีตัวดีจริง
ไม่ไม่ มันก็ทำได้แค่นั้นแหละหรอก
สามีมาลู
จีเ
ไอ้ยะ
อียะอียะอียะ อียะ
โอ้ยเจ็บเต็ม หลบหลบหลบเว้ย
โอ้จีสัส
โหล่า
มึงจะอียะเอออียะเนี่ย เชี่ยมันสองจังหวะเหรอ
ตัวเคาน์เตอร์โลอ่ะ
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้ดิมันจะไม่ได้อ่ะด้วยตัวเคาน์เตอร์รอละ
หมายถึงว่าสองจังหวะใช่ไหม
เล่นรออ่ะด้วยตัวเคาน์เตอร์แล้วโว้ย
นายคิดว่านายเคาน์เตอร์ได้จริงๆเหรอ
เฮ้ย ได้ว่ะโอ้โอ้มันมันอ๋อมัน ถ้ามันพูดชื่อท่าก่อนคำว่ารูมอะเออแบบนั้นอะไหว แม่ง
ใช่อย่างเงี้ยไม่ไหวเลย
แม่งแม่งโคตรสแปมเลยแม่งโคตรสแปมเลย
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยไม่ไหวหรอกเราบอกแล้วตัวมันแบบตัวมันดีเกินเนี่ย นั่นแหละนะครับ แล้วอยากลิ้มรสความรู้สึกเราไหม
โซโอซาบิมารุ เฮ้ยมันบอกไปสามีมันลูกโอ้โอ้ โอ้โอ้
มันจังหวะเกิน แต่โคตรเบาเลยเบาวันดีวะ
เบามากไอ้โอโอซาบิมารุเนี่ย เอาเอาเอาหมุนแล้วดิ
ไอ้ขาไปเก้าหนึ่งเสมอ
หมุนหมุนแล้วดิ
งดเดี๋ยว ปิดเกมอะปิดเกมอะหิวจังนะครับผม ชัยชนะย่อมเป็นของเราเสมอแค่กดตัวเกมพาสมาเกมนั้นก็จะมีแต่ชัยชนะ
โอ้คือ ปิดคลิปเกมเฮ้ย
เออ เราเล่นเก่งเลยใช่ใช่เพราะเราเล่นเก่งแค่นั้นแหละ
เล่นตัวเกมบาสไง
เชื่อเรา เล่นเก่ง